อ๋อพาชมหินสวยธรรมชาติเดินป่าพาชมหินสวยพาเพื่อนๆชมหินสวยหน้าผา พาเที่ยวป่า หน้าผาสวย หน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวย หินงามธรรมชาติบ้านเฮา พาเดิน ลง เดินตามหน้าผาล่องหินแตก ล่องหินแตกสวยงาม ล่องหินสวยงามตามหน้าผา ธรรมชาติ อันนี้พาเที่ยวหน้าผา หน้าผาสวย หน้าผาสวยงาม โอ้งามบ่พี่น้อง เทิง หินแตก เดินเลาะหน้าผา ธรรมชาติ มาเรา เที่ยวหน้าผาสวยงาม หน้าผาสวยงามธรรมชาติ โอ้งามครับหน้าผาเลย พาเที่ยวหน้าผาสวย หน้าผาสวยงาม หน้าผาสวยงามธรรมชาติมาเข้า เดินป่าพาชมธรรมชาติ เรา ชมล่อง ชมหินสวยงาม ธรรมชาติ ชมหินสวยงาม ธรรมชาติโอ้งามงาม งามงาม หินสวยหินงาม หินสวยหินงามธรรมชาติ บ้านเรา หนาก็ใหม่ ก็ใหม่มากครับ ต้นไม้สวยใหญ่ บนหน้าผา บนหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมบรรยากาศหน้าผาสวย พาชมบรรยากาศหน้าผาสวยงาม สูงครับหน้าผาพี่น้อง ชมบรรยากาศหน้าผาสวยไม้ใหญ่ บรรยากาศหน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา บรรยากาศหน้าผาสวยงาม นี่แต่หินใหญ่ หินโบราณ หินใหญ่หินโบราณสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา เรา เราพี่น้องเห็นหน้าผาห้ามเขาเป็นมา เดินป่าพาชมธรรมชาติชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามงามงาม พาเดินหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติมาครับ อ้าวมาตรงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณนั่นเองสาธุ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  จะเริ่มพอ